แล้วก็ที่สำคัญนะสไตล์เราเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสวยอยู่แล้วเราก็ยังแต่งเพิ่มให้อีกนะช่วงล่างลืมบอกเลยคันนี้อัปเกรดใหม่ด้วยนะเพื่อนๆข้างหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนนะครับโช้คและสปริงเป็นของบิวด้วยนะ Bilstein นะครับนี่เดี๋ยวพามาดูผมขายนะครับอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับนี่วันนี้นะผมจะพาไปดูรถ PPV ที่สุดของที่สุดนะครับของบ้านเราณตอนนี้นะ นี่เลยครับผมเจ้า Toyota FORTUNER 2.8 4 Wheel Sigma 4 นะครับ TRD Sportivo นี่ครับผมท็อปสุดๆเลยครับของรุ่นนะคันนี้เป็นหลังคาดำด้วยนะครับ Black Top ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันเท่ขนาดไหนนะ แล้วก็ความพิเศษของ TRD นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับนี่มาดูกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับที่เห็นนะครับเส้นสายแล้วก็การดีไซน์ของเขานะที่ออกมาแบบนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ามันสวยงามและลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะสไตล์เราเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสวยอยู่แล้วเราก็ยังแต่งเพิ่มให้อีกนะอย่างแรกเลยนะที่ผมแต่งเพิ่มเข้าไปนะกระจังหน้านะครับเพื่อนๆเปลี่ยนให้ตรงรุ่นเป็นแบบ TRD นะครับสีดำด้านแบบนี้นะพร้อมโลโก้ TRD นะครับโลโก้นะครับตัวอักษรฝาโปร่งใหม่แล้วก็ติดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับให้เป็น FORTUNER นะทำให้รับกับตัวกระจังหน้านะครับที่เราเปลี่ยนมาเนาะยังไม่พอเพื่อนๆดูสเกิร์ตนะนี่ชิ้นนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเพิ่มมาใหม่นะครับก็ตกแต่งสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มใหม่นะครับเป็นของ TRD นะก็ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับพร้อมกับคลิปแดงแบบนี้ด้วยนี่ออปชั่นที่เข้ามากับรถอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ดูไฟหน้าเลยเพื่อนๆนี่สวยงามมากๆนะครับมี LED นะ5 เม็ดนะครับเรียงอยู่แบบนี้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daytime นะครับ running light เนาะขณะขับขี่เนี่ยจะมีไฟส่องสว่างแบบ LED แบบนี้มาเลยนะ เพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับล้อนะครับให้ล้อ TRD นะครับตรงรุ่นมาเลยนะขนาด 20 นิ้วนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเนี่ยสวยเต็มเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะและผมนะครับยังเพิ่มสติกเกอร์สวยๆนะของ TRD นะครับตรงรุ่นนี่ อันนี้สะท้อนแสงด้วยเวลาวิ่งคืนนะครับจะแวบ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 เลยเพื่อนๆด้านข้างเนาะก็อันนี้อุปกรณ์ที่เขามาให้อยู่แล้วกับรถกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับในตัวเพิ่มความปลอดภัยขาดไม่ได้นะครับสติกเกอร์สวยๆแบบนี้ FORTUNER TRD Sportivo นะครับนี่ สวยงามลงตัวมากเลยเรื่องของระบบความปลอดภัยนะเขาให้เป็นแบบดิสเบรก4ล้อมาแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะช่วงล่างลืมบอกเลยคันนี้อัปเกรดใหม่ด้วยนะเพื่อนๆข้างหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนนะครับโช้คและสปริงเป็นของบิวด้วยนะ Bilstein นะครับนี่เดี๋ยวพามาดูนี่เห็นไหมครับอัปเกรดเป็นของบิวมาด้วยนะครับสปริงสีเหลืองแบบนี้ยังไม่พอนะด้านหลังนี่ทีเด็ดเลยนะครับด้านหลังนี่เป็นของ OLDMANEMU ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับด้านหลังนะครับเป็นของ OLDMANEMU ด้วยนะเพื่อนๆนี่ทั้งเซตเลยนะสปริงเหลืองๆแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ยขับขี่ดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะได้ความสปอร์ตนะครับแล้วก็ได้ความหนึบเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เยอะมากๆเลยเพื่อนๆเซตนี้จริงๆเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาหลายหมื่นมากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูต่อด้านหลังนะเพื่อนๆนะนี่ด้านหลังของเขานะครับเป็นแบบนี้สวยงามตั้งแต่ไฟท้ายเลยผมพาดูก่อนเลยนะไฟท้ายนี่เป็นแบบ LED 2 เส้นนะครับมันลากยาวนะครับมาถึงตรงคิ้วฝากระโปรงเลยนะครับคิ้วฝากระโปรงเขาเนี่ยก็ตัดด้วยสีโครเมียมนะครับค่อนข้างโดดเด่นนะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย จริงๆใครขับรถตัวท็อปเนาะก็อยากจะโชว์ว่าโอเคผมขับตัวท็อปนะเครื่อง 2.8 นะครับนี่โลโก้เขาเลยครับ 2.8 ด้านนี้นะครับก็นี่โชว์โลโก้เลยนะครับว่าเป็นรุ่น TRD Sportivo นะครับแถมตัวล่างเนี่ยคือ Sigma 4 นะครับก็เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่เป็นรุ่นท็อปสุดๆของเขาละนะครับแล้วก็ถ้าเรามองด้านล่างนะนี่จะเห็นนะครับความโดดเด่นที่เหนือกว่าคันอื่นนะครับด้วยสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ตท้ายพร้อมปลายท่อสแตนเลสนะแบบ4ใบแบบนี้นะครับแต่เหมือนเดิมนะเรื่องเสียงผมไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับเสียงจะเป็นเสียง standard จากโรงงานนะเพื่อนๆก็ไม่อยากไปทำให้มันดังไปกว่าเดิมเนาะจะได้ขับขี่สบายหูเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าเพื่อนๆว่ารุ่นนี้เนี่ยเครื่องยนต์เขานะครับ 2.8 เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะโอเค หน้าตาของเจ้า FORTUNER TRD นะครับเครื่องยนต์เขาเป็นแบบนี้แหละนะครับเครื่องยนต์ 2.8 เทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะแรงม้าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ gen นี้เนี่ยเขาให้นะครับแรงม้ามาถึง 177 แรงม้านะครับเพื่อนๆไม่ต้องไป modify อะไรเลยนะครับแรงอยู่แล้วนะเครื่องยนต์ก็แค่ 2.8 นะครับสมัยก่อน 3,000 เนาะก็จะรู้สึกว่ามันกินน้ำมันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องแค่ 2.8 แต่ได้แรงม้ามากขึ้นนะถึง 177 แรงม้านะเพื่อนๆโครงสร้างคันนี้นะสวยมากๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะตั้งแต่คานหน้านะนี่ คานหน้าทุกอย่างนะครับจะเป็นสีเดิมโรงงานนะครับอะไรที่ต้องกลมก็คือต้องกลมนะครับไม่มีรอยทำสีหรือว่ารอยพ่นสีมาเลยนะครับนี่อะไรที่เหลี่ยมๆก็ต้องเหลี่ยมแบบนี้นะ เห็นไหมครับทั้งเหลี่ยมทั้งกลมต้องกลมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบนฝากระโปรงนะเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับจะต้องอยู่ครบหมดนะแล้วก็ sealer ของฝากระโปรงเนาะจะต้องสวยงามนะครับไม่มีรอยซ่อมนะครับวิธีดูง่ายๆก็คือจิกลงไปนิดนึงนะครับมันจะต้องไม่แข็งและไม่อ่อนเกินไปนะครับเพราะ sealer ที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับหมดความกังวลได้เลยนะครับว่ารถเคยถอดฝากระโปรงทำสีนะครับไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้ไม่เคยนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยก็เครื่องโตโยต้ารู้อยู่แล้วล่ะประหยัดทนทานนะครับดูแลง่ายที่สำคัญโตโยต้าศูนย์บริการ200กว่าที่ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับจังหวัดไหนก็มาใช้นะครับบริการเขาได้ตลอดอยู่แล้วเนาะ ง่ายๆสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในต่อดีกว่าว่าภายในของ TRD นะครับมันจะหรูและจะสปอร์ตขนาดไหนเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูกันครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่ภายในนะครับเจ้า FORTUNER TRD คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนแล้วกันเนาะนี่เหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับกดปุ่มสตาร์ท ปุ่มสตาร์ทก็ยังเป็น TRD เลยเพื่อนๆสีแดงแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมเอากุญแจให้ดูดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนนี่ด้านหน้านะเพื่อนๆแบบนี้นะมีสีดำแดงนะครับ ดูด้านหลังเลยนี่ พิเศษมากๆนะครับ TRD Sport Devo นะครับให้รู้เลยนะครับยันกระทั่งกุญแจว่าเป็น TRD นะครับ อาจจะเปิดแอร์นิดนึงAC หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เปิดพัดลมแอร์ผมจะบอกออปชั่นของเขาก่อนเลยนะครับที่มันแบบ พิเศษมากๆเลยนะไล่ตั้งแต่ ฝั่งขวาเลยแล้วกันเนาะนี่กระจกไฟฟ้านะครับรุ่นนี้เนี่ยให้เป็นแบบออโต้ทั้ง4บานแล้วนะครับมาพร้อมกับลายไม้สีดำนะครับหรือว่า piano black นั่นเองนะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆยังไม่พอนะครับ ถัดมาที่พวงมาลัยนะเพื่อนๆนี่พวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมีนะครับลายคาร์บอน Kevlar นะครับอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับสีก็จะออกโทนๆดำๆหน่อยนะครับให้ความรู้สึกว่ามันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะข้อดีของการที่มีคาร์บอน Kevlar นะเพื่อนๆอยู่ตรงกลางเนี่ย มันทำให้ ขับแล้วรู้สึกผมว่ากระชับอะแล้วก็ถนัดมือมากๆนะครับ หนังก็ให้มาเป็นหนังสีดำพร้อมตะเข็บด้ายแดงคู่นะเดินมาแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ฟังก์ชันนะครับบนพวงมาลัยนะครับครบครันเลยนะด้านซ้ายก็ เป็นระบบ multifunction เนาะก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดนะแล้วก็สามารถนะครับรับสายและวางสายได้ด้วยนะนี่ยังมีระบบนะครับ สั่งการด้วยเสียงด้วยข้างขวานะครับก็จะเป็นตัว control นะครับบนหน้าจอของเราเนาะว่าต้องการดู ข้อมูลตรงไหนบ้างนะครับเราก็สามารถเลือกได้เนาะนี่ตามที่ผมดูเลยนะครับและที่ผมชอบมากๆนะครับหน้าจอของเจ้า TRD คันนี้เนี่ยมันพิเศษจริงๆคือสีของเขานะครับเป็นสีขาวสลับกับสีแดงนะแล้วก็มีโลโก้คำว่า TRD ตรงนี้ด้วยนะครับบ่งบอกให้รู้เลยว่าเราขับรถรุ่นพิเศษอยู่นะนี่ TRD นะครับบนพวงมาลัยยังไม่จบนะมี paddle shift ด้วยนะครับบวกลบนะสามารถเล่นเกียร์นะครับบนพวงมาลัยได้ด้วยนะ ถ้าเผื่อว่าเรานะครับ ขับอยู่ในโหมดของเกียร์ D ใช่ไหมครับและอยากขับสปอร์ตเนี่ยเราสามารถเข้าโหมดสปอร์ตแล้วเข้า paddle shift แบบนี้ได้เลย รุ่นนี้เกียร์6 speed นะเพื่อนๆขับมันมากๆแล้วก็รอยต่อน้อยนะครับทำให้นุ่มนวลเพราะว่าจำนวนอัตราทดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ cruise control ก็ขาดไม่ได้มีอยู่แล้วล่ะนะครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินี่รุ่นนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆโตโยต้าเขาจัดมาให้เต็มอยู่แล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยนะ รอบคันนะครับแล้วก็เบรก ABS นะครับระบบ VSC TRC นะครับพวกการเลื่อนถลายต่างๆเนี่ย traction control ต่างๆเนี่ยมีครบอยู่แล้วนี่เป็นจอของเขาหน้าตาแบบนี้นะสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับเป็นแบบ built-in มาแล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของเขานะครับมีให้ครบอยู่แล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับนำทางนะครับ FM AM CD นะครับหรือว่าจะเป็นด้านล่างนะครับนี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูก่อนตรงนี้นะนี่ก็จะมีพอร์ตนะครับของ USB ให้ด้วยนะครบครันเลยนะครับว่าง่ายเนี่ยดูหนังฟังเพลงนะครับครบอยู่แล้วเนาะตรงกลางนะครับตรงนี้เป็นอะไรนะครับก็เป็นแอร์เนาะแอร์นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นระบบนะครับ Duo นะครับ Climate ก็คือสามารถแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับแล้วก็มีนะครับแอร์หลังนะรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอร์3ตอนเลยเพื่อนๆเย็นทุกที่นั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านกลางด้านหลังนะเย็นทุกที่นั่งเลยนะครับและสามารถเปิดปิดนะครับที่ตรงนี้ได้ด้วยนะถ้าเผื่อว่าไม่มีคนนั่งเนาะเราก็เปิดแค่คู่หน้าพอละทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกนิดนึงนะแต่มาตรงกลางนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับระบบช่วยลงเขานะครับ DAC นะแล้วก็อันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับของคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็นระบบ ขับเคลื่อน4ล้อ Sigma 4 ใช่ไหมครับ เป็นแบบ part time นะเพื่อนๆ part time เนี่ยดียังไง สมัยก่อนเคยได้ยินแต่ full time ใช่ไหมครับ full time เนี่ยมันจะขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา แต่ part time มันสามารถแยกแบบ 2 ล้ออิสระได้ด้วยนะครับH2 คือ High 2 นะครับ หรือจะใส่เป็น 4 High นะครับแบบนี้นะครับ 4 High ก็เวลาฝนตกนะ เราก็ใส่เกียร์ 4 ก็ได้นะครับ หรือจะขึ้นเขานะครับ ก็ใส่เกียร์ 4 ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น 4 low นะครับเกียร์ 4 ก็ต้องกดนิดนึงนะครับแบบนี้ อันนี้คือ 4 low สำหรับรถติดลมเข้าทางทุรกันดารมากๆจริงๆนะแต่ถ้าเพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับ เราก็ใส่ 2H พอละนะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันเนาะอ่ะมาดูตรงกลางดีกว่า ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนี่ครับ คอนโซลกลางนะเขาตกแต่งเป็นแบบคาร์บอน Kevlar มาให้เลยจากโรงงาน นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ วัสดุเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างเนี้ยบมากๆเลยนะ เกียร์เนี่ยก็เหมือนเกียร์ทั่วไปเนาะ P จอด R ถอยหลัง M เกียร์ว่าง D เดินหน้า แล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับ บวกลบได้ ถัดมานิดนึง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นโฉมใหม่ละมันจะมีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกด้วยนะ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้กดอะไรก็จะเป็น normal mode เนาะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราอยากขับแบบ safe นะครับประหยัดน้ำมันก็เข้า eco mode นะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ แต่ว่าอัตราเร่งก็จะลดน้อยถอยลงไปนิดนึงนะครับ แต่ตรงกันข้ามเลยถ้าต้องการนะครับ ขับให้สนุกมากกว่าเดิม นี่ตรงนี้เลย power อันนี้บอกตรงนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ กดปุ่ม power ตัวเดียวเนี่ยรอบนะครับกำลังเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ มาเต็มมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นพวกระบบ traction นะครับ การเลื่อนไถลนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันเนาะ อ๋อเมื่อกี้ลืมพูดเลย นี่ JBL คืออะไรนะครับ JBL นะครับก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ high-end นะเพื่อนๆ คือเสียงเนี่ยมิติทุกอย่างเนี่ย perfect นะครับ มาใส่ให้กับออปชันของคันนี้นะ แบบจัดเต็มแบบ full option เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็มาอยู่นะครับ ในแถว2นะครับผู้โดยสารแถว2เรียบร้อยแล้วนี่แอร์อย่างที่บอกนะครับมี 3 แถวเลยนะ ผมว่านั่งสบายมากๆนะ ดูสิ legroom นะครับห่างเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆโอ้แล้วหัวศีรษะผมก็ยังนั่งสบายนะครับ นี่ช่องชาร์จไฟนะครับเขามีให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น12 โวลต์เนาะ ชาร์จทั่วๆไป หรืออันนี้ไฮไลท์เลยนะเพื่อนๆ ระบบไฟบ้านนะ เรามีอุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้เป็นไฟบ้านเนี่ยไม่ต้องแปลงเลยนะเพื่อนๆเสียบได้เลย สีของรุ่นนี้นะครับเป็นสี two-tone เนาะดำนะครับตัดด้วยแดงนะครับ พร้อมกับตะเข็บเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้เนาะ เนี่ยตะเข็บทั้งคันเลยนะครับดำเดินด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะครับ ไม่พอนะเพื่อนๆ ตัวคู่หน้าเนี่ย เขาให้เบาะนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะ6ทิศทางนะครับ2ตัวเลยนะครับ ทั้งคู่เลยคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ก็ทำให้ดูทันสมัยใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝาท้ายด้านหลังดีกว่านะครับ ว่าเราเปิดปิดยังไงนะครับรุ่นนี้ก็มีความพิเศษด้วยนะครับไปดูกัน ฝาท้ายนะเพื่อนๆใช้งานง่ายมากๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่ทัชตรงนี้เบาๆหนึ่งครั้งนี่2วินาทีปุ๊บ ฝาท้ายนะครับจะขึ้นแบบนี้เลยหรือเราจะเปิดด้วยรีโมทก็ได้นะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับรถ PPV 7 ที่นั่งคันนี้เนี่ยนั่งได้จริงๆนะครับ7ที่นั่งนะแล้วก็ยังสามารถไว้สัมภาระได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นถาดรองนะครับ เจ้าของเดิมเขาซื้อมาด้วยเนาะเขาติดตั้งมาด้วยนะเป็นพลาสติกนะครับรองบางทีอาจจะมีอะไรที่เป็นน้ำๆเนาะจะได้ไม่หกโดนพรมเรานะครับก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเพื่อนๆสวยงามลงตัวส่วนเรื่องเบาะนะก็จะพับได้ 50-50 นะครับเหมือนรุ่นก่อนๆนั่นแหละนะครับอันนี้คงไม่ได้พูดถึงเยอะเพราะว่าเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วล่ะนะครับพับไปแล้วก็แขวนขึ้นข้างๆได้เลยนะครับเพิ่มสเปซนะครับในการไว้ของได้เยอะเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในและฟังก์ชันต่างๆของเจ้า FORTUNER TRD 2.8 Σ4 คันนี้นะครับไปเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกกันว่าคันนี้เนี่ยราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะเพื่อนๆป้ายแดงนะครับ1.7 ล้านกว่าๆเกือบๆ1.8 ล้านเลยนะแต่วันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับประหยัดไปได้ถึงประมาณ 500,000 บาทเลยนะผมขายนะครับอยู่แค่ 1,250,000 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ ประหยัดประมาณ 500,000 อ่ะครับผมและได้รถสภาพใหม่มากๆนะครับเลขไมล์คันนี้ประมาณ 50,000 กิโลนะครับเพื่อนๆก็ยังถือว่าผ่านการใช้งานมันน้อยมากๆเลยนะครับตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100% นะครับที่สำคัญเนี่ยได้ความเป็น TRD นะครับที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะออปชั่น full option เลยนะครับแล้วก็ผมก็ยังตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะกระจังหน้าใหม่นะครับสติกเกอร์ล้อหรือว่าสติกเกอร์ด้านข้างนะครับที่คาดรถเนี่ย ครบแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเอาว่าขับไปเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับโดดเด่นกว่าใครๆนะครับบนท้องถนนเลยนะบ่งบอกให้รู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทั้งรักครอบครัวแล้วก็สายสปอร์ตด้วยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเผื่อว่าชอบนะครับหรือว่าอยากดูรถคันนี้เนี่ยตัวจริงๆนะครับร้านของเรานะครับต้นตาลยูสคาร์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนนะครับกาญจนาภิเษกบางบัวทองใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเพื่อนๆถ้ามาไม่ถูกนะนี่เข้า Google Map เลยนะครับพิมพ์ว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับก็จะมาถึงที่นี่เลยนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็จะมีนะครับไลน์นะครับหรือว่า Inbox นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ถ้าเผื่อเพื่อนๆนะยังอยากดูรถรุ่นอื่นๆของทางร้านเราด้วยนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูได้ที่ www.tontanusedcar.com นะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้หรือถ้าเป็นช่องทาง Facebook นะครับเข้าที่ Facebook เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับเป็นภาษาไทยนะครับแบบนี้เลยและเข้าไปเลือกที่หน้าคำว่าร้านค้านะครับร้านค้าเนี่ยผมจะทำเป็นหมวดหมู่ไว้ให้ละรถเก๋งรถกระบะรถ SUV รถ7ที่นั่งนะครับเพื่อนๆเข้าไปเลือกตรงนี้เนี่ยจะดูได้ง่ายนะครับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของผมนะครับตอนนี้ผมมีช่องทางนะครับเป็น YouTube นะผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นการรีวิวรถต่างๆนะครับที่เข้าใหม่ของเราและรถที่สวยๆนะครับผมจะมารีวิวให้ดูเลยนะช่องทาง channel ของเราก็คือต้นตาลยูสคาร์นะครับตรงตัวเลยนะเป็นภาษาไทยนะเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับและถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว